ชี้พิกัด gaming คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสเปคดี ปลายปี 2025 ในวันที่ชิปเซ็ตและหน่วยความจำขึ้นราคา จะมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างไปชมกัน สำหรับการพูดถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจ ในปีนี้นะครับทางเราก็ห่างหายกันมาพอสมควรเนื่องจากชิปเซ็ตและหน่วยความจำขึ้นราคา ซึ่งเราก็พยายามหาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปที่น่าสนใจ ในราคาที่ค่อนข้างคุ้มสำหรับผู้ชมมาตลอดนะครับ ซึ่งก็อาจจะยังไม่ค่อยใกล้เคียงราคาเดิมเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะมีคนเริ่มอยากลองมองหาโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปรุ่นใหม่ๆ เอาไว้ใช้เล่นเกม หรือว่าตัดต่อวิดีโอคอนเทนต์หรือไม่ก็ไลฟ์สตรีมมิ่งใช้ AI เป็นตัวช่วย EP นี้นะครับ เราก็จะมาชี้เป้าโน้ตบุ๊กที่สเปคค่อนข้างดีราคาคุ้มค่า โดยมีหลายระดับแตกต่างกันไปนะครับ และจะมีรุ่นไหนบ้างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่รุ่นแรกในราคาประหยัดสุดก่อนนะครับ นั่นก็คือ Acer Gaming Notebook Nitro Lite 16 ในรหัส NL16-71G-59HM ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต Intel Core i5 ในรหัส 13420H ความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4.6 GHz 8 Core 12 Thread สถาปัตยกรรมการผลิต 10 นาโนเมตร RAM 16 GB แบบ LPDDR5 ส่วนกราฟิกนะครับก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 3050 6 GB DDR6 ซึ่งการ์ดจอ 6 GB DDR6 ของ RTX 3050 นะครับก็ถือว่ายังไม่ขี้เหร่ ส่วน ROM นะครับก็จะเป็น SSD ความจุ 512 GB หน้าจอ IPS ขนาด 16 นิ้ว ความละเอียด 1920 x 1200 พิกเซล Refresh Rate 165 Hz ความตรงของสี NTSC 45% มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home ส่วนการเชื่อมต่อนะครับรองรับ Wireless LAN Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 Webcam USB 3.2 1 พอร์ต USB Type-C 1 พอร์ต USB Charging 1 พอร์ต RJ45 และพอร์ตชาร์จ DC แบตเตอรี่ความจุ 53 วัตต์ชั่วโมง และ warranty 3 ปีนะครับ ซึ่งก็เป็น warranty แบบ On-Site Service ด้วย รุ่นต่อมานะครับจะเป็น asus VivoBook V16 ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็อาจจะบางกว่า asus TUF Gaming ซึ่งในส่วนของการระบายความร้อนนะครับก็อาจจะด้อยกว่า asus TUF Gaming เช่นเดียวกัน แต่ก็ให้สเปคมาค่อนข้างดีในราคาที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Intel Core 5 210H 8 Core 12 Thread กระบวนการผลิต 10 นาโนเมตร ความเร็วการประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 4.8 GHz ส่วน GPU นะครับจะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4050 6 GB DDR6 RAM 16 GB DDR5 ส่วน Storage นะครับก็ให้มาที่ 512 GB แบบ M.2 ฝั่งของหน้าจอนะครับก็มาที่ขนาด 16 นิ้ว โดยมีความละเอียด 1920 x 1200 พิกเซล Refresh Rate 144 Hz ความสว่างสูงสุด 300 nits และความเที่ยงตรงของสีนะครับอยู่ที่ 45% NTSC การเชื่อมต่อนะครับก็มี Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 พอร์ต Audio Jack Webcam พอร์ต USB 3.2 Gen 1 Type C 1 พอร์ต พอร์ต USB 3.2 Gen 1 Type A 2 พอร์ต พอร์ต HDMI 1 พอร์ต และระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับอยู่ที่ 63 วัตต์ชั่วโมง และการรับประกันนะครับ ก็มีการรับประกันถึง 2 ปี On-Site Service รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือ MSI Thin 15 ในรหัส B13VE1608TH ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต Intel Core i5 ในรหัส 13420H เช่นเดียวกับ Acer ที่บอกไปรุ่นแรกนะครับ ความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 4.6 GHz 8 Core 12 Thread สถาปัตยกรรมการผลิต 10 นาโนเมตร แต่กราฟิกการ์ดจะเป็น NVIDIA GeForce RTX 4050 6 GB DDR6 RAM 16 GB DDR4 ส่วน Storage นะครับก็จะเป็น M.2 ความจุ 512 GB เช่นเดียวกัน หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD หรือ 1920 x 1080 พิกเซล Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz ความเที่ยงตรงของสีนะครับอยู่ที่ 45% NTSC การเชื่อมต่อนะครับก็มี Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 พอร์ต RJ45 พอร์ต HDMI USB 3.2 Type C 1 พอร์ต USB 3.2 Type A 3 พอร์ต ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มาพร้อม Windows 11 Home และ Warranty อีก 2 ปี รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือ Lenovo LOQ ในรหัส 15IRX 1083JE 00 MGTA ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปตัวแรงอย่าง Intel Core i7 ในรหัส 13650HX 14 Core 20 Thread กระบวนการผลิต 10 นาโนเมตร ความเร็วการประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 4.9 GHz ส่วนกราฟิกการ์ดนะครับก็มากับ NVIDIA GeForce RTX 5050 8 GB DDR7 และชิปเซ็ต Intel HM 770 ส่วน RAM นะครับก็มากับแรมความจุ 16 GB DDR5 ROM 512 GB แบบ SSD M.2 เช่นเดียวกัน หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD หรือ 1920 x 1080 พิกเซล Refresh Rate 144 Hz ความสว่างสูงสุด 300 nits ค่าเฉลี่ยความเที่ยงตรงของสี sRGB อยู่ที่ 100% และ G-Sync พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมี Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 USB Type A 3 พอร์ต USB Type C อีก 1 พอร์ต HDMI 2.1 ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อออกหน้าจอความละเอียด 8K 60 Hz ช่องเสียบหูฟังหรือว่าแจ็ค 3.5 RJ45 แบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 60 วัตต์ชั่วโมง และ Windows 11 Home รองรับ Warranty ถึง 2 ปี และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ HP VICTUS Gaming ในรหัส 15FB 3034AX ซึ่งรุ่นนี้นะครับมากับชิปเซ็ต AMD Ryzen AI 340 16 Core 12 Thread ความเร็วการประมวลผลสูงสุด 4.8 GHz สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร และ NPU อยู่ที่ 50 Trillion Operation per Sec ส่วนกราฟิกการ์ดนะครับก็จะมากับ NVIDIA GeForce RTX 5050 8 GB DDR7 RAM 16 GB DDR5 และ ROM นะครับ 512 GB เป็นแบบ M.2 และ Cloud Service อีก 25 GB นาน 12 เดือน หน้าจอนะครับขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD หรือ 1920 x 1080 พิกเซล Refresh Rate 144 Hz ความสว่างสูงสุด 300 nits และความเที่ยงตรงของสีอยู่ที่ 62.5% sRGB พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็มี Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 USB Type A 2 พอร์ต HDMI 2.1 1 พอร์ต USB Type C RJ45 แบตเตอรี่ขนาด 70 วัตต์ชั่วโมง พร้อม warranty อีก 2 ปี และนี่นะครับก็เป็นอีก list สำหรับโน้ตบุ๊กสเปคดีราคาคุ้มในช่วงนี้ ซึ่งก็ไล่ระดับรุ่นที่คุ้มที่สุดในแต่ละ rank กันเท่าที่หามาได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา Neotech Thailand. Future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change the world กับเรา neotech Thailand.